โอเคครับ สวัสดีครับ ครูพละพาติวครับ แล้วก็เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพลศึกษานะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ เป็นวันที่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ หรือสพฐครับ ก็ประกาศออกมาแล้วว่าการสอบครูผู้ช่วยเนี่ยรอบทั่วไปนะครับของปี 2564 นะครับ ครูผู้ช่วยปี 2564 เนี่ยประกาศวันสอบเรียบร้อยแล้วออกมาวันนี้เลยมีตาคุดด้วยเห็นไหมนี่ตามภาพเลยเห็นปะ มีตาคุดด้วยคราวนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่ามีวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้คือตารางที่ได้มานะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จะมีสอบคือ 2 วันก็คือวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ แล้วก็ วันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับไปดูกันครับในส่วนของภาคกนะครับภาคกเนี่ยจะสอบวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับวันที่ 5 กุมภาพันธ์ประกอบไปด้วยเวลา 9 โมงถึง 11 โมงครึ่งเนี่ยก็คือสอบในเรื่องของความสามารถในการคิดวิเคราะห์นะครับก็คือ 100 คะแนนเลยเยอะเลยนะครับในส่วนภาคบ่ายนะครับก็คือตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่าย 2 ครึ่งเนี่ยก็คือทักษะภาษาอังกฤษ 50 ข้อ 50 คะแนนนะครับแล้วก็ ตั้งแต่บ่าย 3 ครึ่งครับจนถึง 4 โมงครึ่งนะครับ เย็นนะครับความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีก็คือ 50 คะแนนเช่นพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินอะไรพวกนี้ นะครับคราวนี้ก็ตรงนี้ภาคกคุณต้องผ่านให้ได้นะครับผ่านให้ได้นะคราวนี้ก็ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับใกล้สอบแล้วนะครับต่อไปในส่วนของภาคขอนะครับภาคขอจะสอบวันที่ วันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับก็คือ 200 คะแนนเป็นมาตรฐานความรู้แล้วก็ประสบการณ์วิชาชีพนะครับ9 โมงถึง 11 โมงครึ่งเนี่ยนะก็คือมาตรฐานความรู้ในเนื้อหาวิชาที่สอนนั่นก็คือวิชาเอกของเรานะวิชาเอกพละศึกษาก็ 100 คะแนนเลยนะครับท่านใดสนใจหนังสือวิชาเอกพละศึกษานี่เลยด้านล่างนะครับทักมาสอบถามสั่งซื้อได้ที่เพจด้านล่างนี้เลยเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษา 100 คะแนนครับเล่มเดียวจบครบทุกเนื้อหานะครับต่อไปบ่ายโมงจนถึงบ่าย 2 ครึ่งครับก็คือมาตรฐานความรู้ทั่วไปในการจัดการเรียนการสอนก็คือ วิชาการศึกษาเดิมครับวิชาการศึกษานั่นแหละนะก็คือ 75 คะแนนนะครับแล้วก็บ่าย 3 ครึ่งครับจนถึง 4 โมงนะครับก็เป็นในส่วนของความรู้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานและแนวทางการปฏิรูปการศึกษาเช่น ในเรื่องของพรบการศึกษาแห่งชาติพรบสภาครูพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเงี้ยก็คือส่วนของตรงนั้นนะครับยังไงก็ต้องอ่านหนังสือแล้วนะเพราะว่าอีกประมาณ2 เดือนกว่าๆก็จะสอบแล้วนะครับต่อไปนี่ก็ เป็น TikTok นะครับของเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษาท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ไปกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็จะมีคลิปสั้นๆลงใน TikTok ด้วยแล้วก็ในส่วนของ YouTube ก็จะลงตลอดนะครับช่วงนี้ ก็จบแล้วครับสำหรับวันนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูพละพาติวและเพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพลศึกษากันด้วยครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม